มาต่อกันที่ชาววันพฤหัสบดีนะครับสำหรับปี 2568 นะครับเรื่องของการเงินนะครับต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีคนมาเอารัดเอาเปรียบนะครับในเรื่องของการเงินนะครับยังไงก็ต้องลองแบ่งๆกันดูนะครับเรื่องไหนที่อาจจะต้องเสียไปนะครับหรือว่าเรื่องไหนที่ไม่ควรเสียหรือจะต้องเสียให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าคุณจะค่อนข้างเครียดในเรื่องของการเงินนะครับเดี๋ยวคนนั้นยืมเดี๋ยวคนนี้ขอนะครับก็ต้องตัดใจให้ไปตรงไหนให้ได้น้อยชะลอการจ่ายอะไรแบบนี้ไว้มากๆหน่อยก็จะดีครับจะได้ไม่เครียดนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของงานนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับในปี 2568 ต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะครับเรื่องของศัตรูทางลับนะครับทั้งเปิดเผยมีมารอบตัวทีเดียวนะครับบางทีเนี่ยทางแก้ไขก็คือเรื่องของ เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่บางทีเนี่ยเราอาจจะทำอะไรที่มันโปร่งใสเปิดเผยนะครับหรือว่าอะไรที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเราได้ขับเคลื่อนแล้วนะครับแบบนี้แหละนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยอย่าทำอะไรที่เขาเรียกว่าเก็บอยู่มุบมิบมุบมิบอยู่นะตรงนี้อาจจะมีคนเข้าใจผิดนะฮะแล้วรวมทั้งเรื่องของความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะครับ เรื่องของความรักนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้คนที่มีคู่นะอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความลับของกันและกันนะเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดเลยเคารพความเป็นส่วนตัวนะครับรู้เท่าที่เขาอยากให้รู้นะครับก็เรียกว่าซื่อสัตย์แก่กันนี่แหละดีที่สุดนะครับตรงไปตรงมานะอันไหนที่เป็นความลับมากไปมันไม่ส่งผลดีก็อธิบายกันพูดคุยกันให้เข้าอกเข้าใจนะครับส่วนคนโสด จะได้แฟนแต่ไม่พร้อมเปิดเผย คบกันไปก่อนบางทีแบบ ค่อนข้างจะเกรงในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับก็ยังไม่มั่นใจเนาะว่าวันนี้จะใช่พรุ่งนี้อาจไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่แหละเป็นเรื่องของความที่เขาเรียกว่าเป็นรักลับๆของคนวันพฤหัสบดีครับไปต่อกันที่เรื่องของสุขภาพของชาวพฤหัสบดีนะครับปีนี้ต้องออกกำลังกายแล้วนะครับเพราะว่าเรียกว่าตอนนี้ให้เวลากับการดูแลตัวเองแล้วคุณจะแข็งแรงนะครับหรือว่าอาจจะทำตัวให้เขาเรียกว่าจ่ายออกไปในเรื่องของสุขภาพนะครับจะดีมากเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นการจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคุณนะครับตรงนี้แหละจะทำให้คุณนั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับรวมทั้งการเตรียมเงินเอาไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินด้วยนะช่วงนี้ก็ต้องเจียดกระเป๋ามาในเรื่องนี้เหมือนกันครับ